ไม้น่ะ
เออ มาเป็นหมกไหม
ตัดตะลุนบ่
แม่ค่ะโอ้ยเจ้ากับผู้จบผู้งามเนาะปียายเลยยายปีเคยเว้าใส่ยายเลย
มก นั้น สวัสดีค่ะเอากองก็คือเป็นในนี้อันนี้
อันนี้ เจ้างามงามหน้าตา
กองก็คือเป็นในนี้บ่านี้
ล้างเจ้าก็งามหมด
ขึ้นเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยลกกะ
เออ
ดำมดกาแล้วลกกาบาทนี่สิลกกาไว้ดำ ขึ้นมากินข้าวเที่ยงมื้อนี้อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงมีอะไรมั่ง มีส้มปลาน้อยเมื่อวานนี้
เออ
มกหน่อไม้
ไข่ไก่งวงมัน
เออ
เกาเหลา
เออ
เจ้วไข่
เออ
ปลาทู
เออ
ไข่ไดโนเสาร์
อันนั้นก็ไข่อันไข่พะโล
ไข่ไดโน้เสาร์พี่
อันนี้ไข่ไก่งวงมันนี่พอ ต้มไข่ไก่งวงได้
คักขนาดเนาะ
มายายยายยายขึ้นมายาย
เข้าค่อย
ไปนอนอยู่ปีผู้ได้ยายกึ่งก็ได้
เออ ลาว
กินเลยกินเลยกันบ่ยาก
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนดอกลาวบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน้
บ่ยากบ่ โอ ย
ลาว
ยายยายยาย
ลาวให้หมู่กินอิ่ม
เข้ามายาย
ลาวให้หมู่กินอิ่ม
อาหารเที่ยงบ้านบ้าน
เลยก็บ่ยากก็บ่กินมื้อนี้
เออ เออ จักกินหยังกินนะก็ได้
อาหารเที่ยงแล้วกินอาหารเที่ยงแบบบ้านบ้านเด้อ
ไป หนังทิ้ง
แบบบ้านบ้าน
โอ้ย
อร่อยอร่อยนี่ลาขึ้นมานั่งเงานี่
บังโน้นนี่นี่
มึงดูผู้ลูกชิ้นผู้
มันละคักแต่แท้ดิ
โอ้
รัดนี่ขึ้นมานั่ง
โอ้ยายเราลูกชิ้น
แคมอีเบะ
ตักแล้วเกาเหลาซื้อเกาเหลา
มานั่งแคมอีเบะนี่
ซื้อเกาเหลามาสด
อืมว่ามันจะแซ่บนะ
โอ้ ปลาทูตัวบักใหญ่เนาะ
อืม
อันสองบ่าวสาวเพิ่นสมมิตรยืนกินได้สองนี่ล่ะ
เซฟได้นะ เฮ็ดเวียกเมื่อยละกินข้าวแซบแซบได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยายเรานั่มแล้วยายกินยายกินกินกิน
บัตรเพิ่นได้มีเงินมาตั้งใจพี่เพิ่นสิหาอยู่ได้ฮะ
ฮะ
เออ
เออสมบัติเพิ่นน่ะเออ
เออ เอากิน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 โอ้
สมบัติพัสถาน
ยายเราก็เท่าซื้อเด้อเท่ายังแข็งแรงเด้อลูกกาเก่งเด้อ
เออ
ผู้นุ่มหาได้อัน
ได้สมพร
10มัดผู้เฒ่าหาได้20บ่ห้าวผู้เฒ่าลกเด้อ
นี่เด้นี่ร้านขึ้นมานั่ง้แบบนี้
เอ ยเอากินกิน
นี่จะรอดขึ้นมานี่นะ
โอ้ อาหารแซ่บกินข้าวเที่ยงมันเมื่อยมันเฮ็ดเวียกเมื่อยมัน
โอ้ยนางเอาขาวใส่บ่ค่ะ
ใช่อยู่บ่
แซ่บล่ะ โอ้ยกองก็ได้
เอ้า
โอ้
โอ้ย
ทงไห้ทงนาก็ได้พออันนี้ก็เจ้าสิได้ว่านไม้ไถไม้ได้พี่น้องเอ้ยสิ
ทำยังไง
โอ้ มันเมดแล้วนี่น้ำท่วมมาเมื่อกี้นี้ค่ะต้นข้าวบ่มีแล้วผู้ เฮ็ดนาว่านได้อันนี้ค่ะ ต้นข้าวบ่มีแล้ว สิได้ไถว่านไม้อีก ผู้ทางนี้ก็ได้ นาแปะคลองน้อยได้นี่คลองซอยเข้าบาอันนาได้นี่คลองซอย คลองซอยเข้านานี่
สลิง
โอ้
คันเขาซื้อเป็นบ้านก็ได้หกโต
คลองซอย
เพื่อให้ได้สี่แสน
อันนั้นก็เจ้าว่านมันเขียวแล้วทางนะ
หันก็ยังจนบูดจนเน่าก็มี หันมาทอดมาก็ได้ อัน
คันเบิดได้ขึ้นโคก
ลูกยายเพียงนี่แห้งเป็ด
ลกอันนี้ลกกาลกกาขึ้นโคกพี่น้องเอ้ย
มาซื้อปลาทูมาให้หมา
เอาไปดำนาโคกก่อน
นี่คือนางอีทางไหน
ลกให้มันหมดแล้วจังไถนาทงอ่ะ
เขาสิได้ถ่ายเขาเจ้าอยู่บ่
อันนี้ข้าวเจ้าอันนี้
โอ้หามาแล้ว
คนไทยนำได้ใส่ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เอ้ยนั่นให้เลยไปให้มันดำ ระวังน้ำ คนริมแน่ๆไปเลย
เอาเท่านี้เด้อ ภาคสองเลยเด้อค่ะยายรุนไทยสกลเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
จ้า กินข้าวเที่ยงกับเจ้าสิกินอาหารหมดปะ เท่านี้แหละ สวัสดีค่ะ